สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมFPS สงครามโลกอีกเกมหนึ่งนะครับตัวละครจะคล้ายๆ Roblox นะมันคล้ายๆเกมที่เคยเปิดไปก่อนหน้านี้นะครับเราสามารถบังคับในส่วนของตัวนี้ได้นะครับมีรถถังด้วยนะตอนนี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับ นี่แบบนี้นะ เครื่องยิงปืนใหญ่หรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับตัวละครเราก็สามารถทำการวิ่งได้แบบนี้นะ แต่สเปคมือถือใครสเปคต่ำคิดว่าน่าจะค่อนข้าง lag นะกราฟิกในเกมเป็นประมาณนี้เลยตามที่ทุกท่านเห็นนะตอนนี้นะเป็นแบบนี้เลยนะมือก็เป็นเหมือนตัวละครใน Roblox เลยนะ เนี่ย สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Arknights Call of Duty Mobile Tower of Fantasy Honkai Impact หรือแม้กระทั่งเกมใหม่ Metal Slug Awakening และเกมอื่นๆอีกมากมายที่นี่เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์จัดไป แล้วก็จัดกันไปนะ แม่นไหม แม่นเกินนะครับไม่โดนเลย นี่เรียบร้อยครับ นี่เรียบร้อย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม โอ้ยโอ้ยโดนโดน โอ้เรียบร้อยนะครับ พอเราโดนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องรอ respawn นะครับประมาณสัก10 วิได้นะโดยประมาณนะนี่มาใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวลองหาพวกรถถังขับกันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมครับ อยากจะขับรถถังบ้างอันนี้เราขอได้ไหมลูกพี่ผมขอได้ไหม โอเค มันเคลื่อนที่ได้ด้วยนะ ตูม ไว้ต่อสู้กับรถถังได้แบบค่อนข้าง perfect เลยนะแล้วก็จัดการคู่ต่อสู้เนาะ นู่น ตูมมันเล็งได้ ขนาดไหนเนี่ยอ๋อมันได้ขนาดนี้เหรอ ตูมโดนอะไรวะเนี่ย มันโดนหรือเปล่าเนี่ย ตูมเฮ้ยมันติดแน่เลยท่านผู้ชม นั่นไง มันติดหินแน่เลย เดี๋ยวเราเคลื่อนที่ออกมาก่อน เพื่อความแน่นอนนะครับ ปรับเป็นคาเมล่านะ โอ้โหติดฝั่งตัวเองเนี่ย เดี๋ยวมันเล่นยากขนาดนั้นเลยเหรอ เหมือนมันจะติดฝั่งตัวเองอะ โอเคเราออกเรามาอันนี้ดีกว่า เอ้ย เอาเรื่องไหม เนี่ยครับ สาดไปเลยสาดกระสุนไป <laughs> เล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะแต่จริงๆอยากขับรถถังนะ อยากขับรถถังนะครับ เดี๋ยวรถถังมีให้เราขับมั้งไหมเนี่ย อันนี้ธงเราเนาะมันก็จะเป็นการเล่นแบบยึดจุดนะครับ มาในธีมสงครามโลกนั่นเองนะครับ โดดไปก่อน วิ่งไปวิ่งไป อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับตัวเกมมันเพิ่งเปิดลง store ไทยเลยนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับ มีทั้งเวอร์ชัน Android แล้วก็ iOS ขึ้นมาขึ้นมา นี่ มีพวกปืนกลด้านบนด้วยนะเฮ้ยนั่นรถถังรถถังรถถัง รถถังรถถัง ผมว่าจะไม่มีใครเข้าแบบมารถถังแล้วที่ผมจะเข้าไปขับนะครับ นี่ เฮ้ยมันขับเองเหรอวะเนี่ย มันคือยังไงอ่ะมันวิ่งเองเหรอท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย แล้วมันก็ติดไปแล้วอ่ะเดี๋ยว คือมันไหลหรือมันคือยังไง เอา อันนี้คือผมไม่ได้กดวิ่งไงแล้วมันวิ่งไปแบบนี้ผมก็เลยแบบงงๆ โอเค แบบนี้ก็แบบนี้นะครับ พอแบบนี้แหละเหมือนจะมีเพื่อนร่วมทีมมาหรือเปล่า โอเคตอนนี้ขับเองได้ละเมื่อกี้เหมือนมันจะแบบมันไหลนะมันไหลแบบรุนแรงจนควบคุมไม่ได้ <laughs> โอเค หันไปที่ฐานทัพศัตรูหน่อยครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โหติดว่ะติดว่ะ โหรถถังก็คว่ำแล้ว <laughs> รถถังก็คว่ำแล้ว ส่วนตัวผมคิดว่ามัน control ยากนะครับเพราะว่าผมทำรถถังไปติดละ อันนี้ก็จะมีรถอีกแบบหนึ่ง ขับได้ไหม ขึ้นได้นะครับแต่มันติดไอ้นี่ไปแล้วอ่ะมันติดดงติดดินกันไปแล้วนะครับ โดยรวมถือว่าเอาไปเล่นขำๆได้นะครับ ดู FPS ดิค่อนข้างตกอ่ะเกม Optimize ไม่ดีนะครับขนาดมือถือสเปคสูงของผมแล้วนะครับยังตกขนาดนี้นะครับเดี๋ยวลองดู setting ดูดิว่าถ้าเราปรับ setting แล้ว มันจะช่วยเราได้หรือเปล่านะครับ เอาแบบนี้ดิ เฮ้ยปรับอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชม ปล่อยไปแล้วกัน ปล่อยไปแล้วกัน ปืนพกนี้ โอ้โห โอ้ my god เป็น texture ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่า work นะผมว่า ไม่น่า work ไม่น่า work โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ main menu ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ เมื่อตอนเข้าเกมมานะครับ Battle of Death Island นั่นเองท่านผู้ชมครับนะก็จะเป็นเกม FPS สงครามโลกตัวละครเหมือน Roblox นะครับบังคับค่อนข้างยากเนาะเราเลือกภาษาอังกฤษด้วยนะครับสตาร์ทเข้ามา พอสตาร์ทมาเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมี ตัวละครอยู่ทั้งหมด 3 ตัวละครนะ ตัวละครแต่ตัวจะมี status ติดตัวนะครับดูด้านซ้ายมือตัวนี้นะที่แตกต่างกันไปนะครับเห็นไหม จะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้สามารถกดเริ่มเล่นได้เลยส่วนอันนี้นะครับเราต้องกด unlock นะฮะ อันนี้ก็ unlock เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวละครแต่ละตัว <laughs> ไม่ใช่แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับเราสามารถทำการเซตอาวุธได้นะครับตรงนี้เราต้อง unlock นะครับ เนี่ยต้อง unlock นะถ้าเราจะอาวุธอื่นๆนะครับ นี่ ก็ปืนมีค่อนข้างเยอะนะ นี่อันนี้จะเป็นเหมือนตัว Battle Pass นะ ต้องถึง Battle Pass เลยเหรอลูกพี่ โอเค แล้วก็ตัวอาวุธ2นะครับ อาวุธรองเนาะ ก็เป็นปืนในสงครามโลกนะครับ มี มีดดาบขวาน ดาบสมุไร เอาเข้าไปนะครับ นี่ แล้วก็นี่จะเป็นพวกพยาบาลต่างๆนะครับ ที่เราสามารถพาติดตัวไปได้ เนาะ นี่ครับ ตัวละครแต่ตัว status แล้วก็เหมือนอาวุธมันจะแตกต่างกันด้วยนะ ถ้าสังเกต ใช่ไหม ตัวนี้ถืออันนี้เหรอ ใช่ครับ แต่ละตัวจะต่างกัน แล้วก็อาวุธที่ตัวละครอีกตัวนึงถืออ่ะ อีกตัวนึงเหมือนจะเลือกไม่ได้ อันนี้ก็มีพวกสไน ดูประเภทปืนดิ Assault Rifle นี่ครับ Machine Gun ขึ้นอยู่กับตัวละครเนาะ อันนี้ก็เป็นพวก Submachine Gun พวกปืนกลเบาหรืออะไรประมาณนี้แหละ Assault Rifle นะครับ พวก Sniper นี่ อันนี้จะเป็นอาวุธที่เราสามารถ unlock ได้นะ เวลาเข้ามามันจะมีเด้งหน้าจอครับ เรากดตรง unlock ลองดูนะครับ ส่วน map การเล่นนะครับ มีอยู่แค่ 2 อันนะครับ อันนี้จะเป็น training นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เราไปเล่นจริงเนาะ เดี๋ยวลองกดไป training ละกัน ผมยังไม่ได้เข้าไปเลย อันนี้จะเป็น training นะครับ เอาไว้แบบ test นะ เนี่ย test โอ้ test อะไรได้เนี่ย FPS ร่วงหนักมากเลยผู้ชม เนี่ย test เขาสอยเราไหม เอ้า ไอโหมด test มันก็เรียบร้อยเหมือนกันเหรอ ผมคิดว่ามันให้ test แบบ เขาเรียกอะไร ล็อกเป้านู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ซะเองนะ ที่ไหนได้มันเป็นแบบนี้เลย โอเค นี่ครับ เป็นฝึกซ้อมแบบนี้นะ <laughs> บวกกันยับยับเลย เอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ